อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักคราคงร่วงลงได้ อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่ พลาดพลั้งร่วงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปรนเปรอ อย่าอวดอย่าโอว่าต่อหรือดัง หากแม้นมีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหิมเห่อ คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลอ อย่าข้ามเมื่อเห็นคนล้มอย่าสมน้ำหน้าคนเซอเพราะร้ายคราวเราเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ คนถึงมีความชั่วเจ็ดหน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มละอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังละเลิมพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นใคร หากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบสุขแผ่นดิน
ใบพ่นใบเวลาวิ่งผ่าเข้าดงปุ๋ยวงมะม่วง หนีออกไหม ดงมะม่วงโอ้แจ๋วแจ๋ว นี่แหละ ขอบคุณมาก
เจอที่บ้านเลยนะพี่ เจอที่บ้านเลยนะ
พี่โอเคนะโอเค
เดินถอดได้ดิ
ลูกชายของแม่ ยอมแพ้ไม่ได้หรอกนะ แค่ผงเข้าตาแม่จ้าล้างหน้าก็หาย ที่ซึมวันนี้แค่เงาเลยไม่สบายเพราะลมมันพัดแรงไป หัวใจก็เลยอ่อนไหว ลูกชายของแม่ ยังแพ้ไม่ได้ตอนนี้คำสอนดีๆลูกนี้ยังคงจำได้ เพียงแต่วันนี้น้ำตามันอยากจะไหล แม่จ๋าลูกขอร้องไห้
ครับสวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับวันนี้นะครับมาถึงที่พยุหะนะครับมาบ้านของพี่นครนะครับโอ้พื้นที่เขากว้างมากเลยนะครับอันนี้เป็นโรงหล่อพระเนาะ แล้วตัวพี่ทำสวนอะไรบ้างครับทำอ้อย
ไร่อ้อยอย่างเดียว
ทำไร่อ้อยอย่างเดียวนะครับโอ้โหทำจำนวนมากมายครั้นี้ท่านมาอุดหนุนนะครับเป็นผานซอยนะครับแล้วก็เครื่องพ่นยามาก็ได้เอามาลงแล้วล่ะแล้วก็ให้ท่านได้เทสดูแล้วก็พี่ก็พอใจนะ <laughs> ยังไงก็ได้ความกรุณาจากท่านนะครับ ท่านไปสั่งถึงที่เลย แล้วก็พอดีส่งล่าช้านิดนึงพอดีท่านมีธุระที่กรุงเทพนะฮะผมก็เลยมาส่งวันนี้นะครับ คุณพี่นคร คุณพี่ผู้หญิงชื่ออะไรครับผม
วรัทยาค่ะ
วรัตยาโอ้โหชื่อเพราะมากวรัตยานะครับ พี่นครกับพี่วรัตยานะครับ เป็นลูกค้านะครับพยุหะนะครับ ผมก็ได้มาส่งท่าน แล้วก็ผมก็กราบขอบคุณพี่ทั้งสองนะครับ
ครับ
ที่เมตตานะครับ แล้วก็มีอะไรผมก็ยินดีนะครับติดตามรับใช้พี่ตลอดนะครับ ติชมอะไรก็ได้นะฮะ ครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวเก่งเกษตรซิ่งฮะก็จะมานะครับ รับใช้พี่วรัตยาและพี่นครใหม่ ถ้าท่านมีความต้องการนะครับ วันนี้ผมกลับลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ